สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ การมีลูกนะครับ แล้วก็ทำยังไงถึงจะมีลูกได้นะครับ ในภาวะที่เรามีลูกยากนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็น ความ เทคนิคส่วนตัวแล้วก็เป็นความคิดเห็น ส่วนตัวนะครับ ที่ได้ถูกทำจริงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็เกริ่นก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ปล่อยในการมีลูกเนี่ยประมาณ2ปีนะครับ แต่ก็ยังไม่มีนะครับ ก็คือช่วงที่ปล่อยเนี่ยก็ ไม่ได้แบบว่า มุ่งมั่นกับมันมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำงานไปด้วย แล้วก็เที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ ตั้งใจมีลูกด้วยนะครับ ก็ ทำ กิจวัตรประจำวันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ เมื่อผ่านมา2ปีกว่าๆแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมยังไม่มีอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างพร้อมที่อยากจะมีแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมหมด ก็ ไม่ได้ไปศึกษาเลยครับ ไม่ได้ไปหาหมอเลยครับว่าเฮ้ย ไม่มีสักที เราก็ไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลครับว่าทำไมไม่มีสักทีนะครับ แต่ก็ได้คุยกับเพื่อนๆ คร่าวๆบ้างนะครับ สรุปแล้วเนี่ยพอผ่านไป2ปีกว่าๆแล้วเนี่ยก็เริ่มศึกษาอย่างจริงจังนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็ ลองทำด้วยวิธีของตัวเองนะครับ โดยที่ผมตั้งใจจะมีลูกชายนะครับ เป็นลูกคนแรกก่อนนะครับ โดยวิธีที่ผมทำมีดังนี้นะครับ 1นะครับ ก็คือเลิกดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ใน ระยะเวลาเนี่ยที่ผมตั้งใจจะมีลูกเนี่ยที่ผ่านมา2ปีกว่าแล้วเนี่ย ผมก็ โอเคเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ โดยการที่เราจะ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะครับ ก็คือไม่เที่ยวกลางคืนเลยนะครับ ก็เนี่ยเป็นข้อแรกนะครับที่ทำนะครับ ก็คือไม่เที่ยวกลางคืนเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอครับ พูดง่ายๆเลย ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ย ผมนอนแล้ว แล้วก็ตื่นประมาณตีห้าครึ่ง 6 โมงเช้านะครับ ที่จริงแล้วผมก็ตื่นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมมานอนดึก นะครับ ก็จะนอนให้เร็วขึ้นประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยคือต้องนอนแล้ว นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่2นะที่ต้องทำนะครับ อย่างที่3นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลายๆคนเนี่ย ข้อเนี้ยโคตรยากเลย ตอนแรกผมว่ายากมาก เพราะว่าที่จริงผมก็เป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยอยู่แล้วนะ สมัยเรียนหนังสือหรือสมัยเรียนทำหรือว่าเรียนจบใหม่ๆเนี่ย ทำงานใหม่ๆเนี่ย ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ แต่ด้วยภาระงานที่มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องหาเงินมากขึ้นเนี่ย การออกกำลังกายเราก็จะห่างเหินกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ ใช้วิธีออกกำลังกายโดยแบบ ตื่นเช้ามาครึ่งชั่วโมงนะครับ ต้องอดทนมากๆเลยนะครับ ต้องอดทน นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนเช้า แล้วก็ตอนเลิกงานกลับมาอีกครึ่งชั่วโมงครับ โดยที่ผมเล่นผ่านลู่วิ่งนะครับ เอาง่ายๆเลยผมไปซื้อลู่วิ่งอันละ 2-3,000 กว่าบาทจาก Shopee นะครับ เนี่ยรูปนี่เลยครับ เนี่ยรูปลู่วิ่งอันนี้เลยนะครับ ก็วิ่งวันละครึ่งชั่วโมงครับ ตอนแรกอาจจะวิ่งเดินก่อนครับ speed แค่ประมาณสัก 4-5 ก่อน นะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะ speed 4-5 พอเราคล่องๆแล้วเนี่ยก็ speed สัก 6-7-8 นะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ ก็วิ่งเช้าเย็นนะครับ วันละครึ่งชั่วโมง รอบละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ลดพุงด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เรานอนหลับเร็วได้มาก เร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อย นะครับ ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ งานอันไหนอะที่ ต้องทำกลางคืนเนี่ยผมก็จะตัดทิ้ง มาทำตอนเช้าหรือว่ารีบเคลียร์ให้เสร็จหรือว่าไม่รับงานเพิ่มขึ้นนะครับ ที่จริงแล้วเราก็อยากได้ตังค์เพิ่มขึ้นแหละนะผมก็อยากได้ตังค์เพิ่มขึ้นแต่ก็ ต้องลดภาระนิดนึงนะเพื่อให้เรานอนเร็วขึ้นแล้วก็มีเวลาได้ออกกำลังกายครับ ต่อมาครับอย่างที่4ที่ผมทำนะครับก็คือไม่กินแป้งเลย นะครับไม่กินแป้งเลยหมายความว่าไม่กินแป้งเลยก็คือไม่กินข้าวเลยนะครับข้าวไม่กินขนมปังไม่กินเลยนะครับเช้ากลางวันเย็น ถามว่าเรากินอะไรครับตอนเช้าเนี่ยก็ ให้กิน ผมกินเป็นต้มเลือดหมู นะครับสั่งต้มเลือดหมู ตอนเย็นก็อาจจะกิน สลัดโล นะครับกินสลัดโลหรือว่ากินสลัดผักนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลางวันก็ ให้แฟนหรือว่าไปซื้อมาครับก็เป็นสลัดเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็สลัดโลนะครับ สลับกับกล้วยแล้วก็ฝรั่งนะครับสำคัญเลยนะครับ ผมซื้อกล้วยเซเว่นกินอย่างเดียวเลยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอิทธิฤทธิ์ของกล้วยเซเว่นหรือเปล่านะ ครับเพราะว่าเพื่อนผมแนะนำให้เพื่อนผมกินกล้วยเซเว่นเหมือนกัน นะครับให้ทำแบบสูตรผมเนี่ยแล้วก็ได้ลูกผู้ชายเหมือนกันด้วยนะครับทำสูตรเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับก็ ตอนเย็นเนี่ยกลางวันเย็นน่ะ ต้องมีกล้วยแน่นอนนะครับแต่ตอนเช้าผมจะกินต้มเลือดหมูนะครับ ก็หาร้านใกล้ๆนะครับพยายามกินแป้งให้น้อยที่สุดนะครับ อย่างที่5นะครับอย่างสุดท้ายที่ผมทำนะครับก็คือ ออกไปเที่ยว นะครับที่ไม่ใช่เที่ยวกลางคืนนะครับออกไปเที่ยวกลางวันเนี่ยแหละครับไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ ให้รู้สึกว่า ได้พักผ่อนได้อารมณ์ดี นะครับไม่เคร่งเครียดกับงานปกติแล้วผมจะเคร่งเครียดกับงานทั้งวัน พูดง่าย24ชั่วโมง 24/7 เลยครับ24ชั่วโมง7วันเนี่ยผมจะมุ่งมั่นกับงานมากๆนะครับเพื่อหาเงิน นะครับเข้ากระเป๋าเข้าครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลดนิดนึงนะครับลดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามีลูกแล้วเราเข้าไปปั๊มทีหลังก็ได้นะครับ เนี่ยแหละครับนี่ก็คือ 5 วิธีนะครับที่ผมได้ทำไปนะครับ แล้วถามว่าใช้เวลาทั้งหมด เท่าไหร่นะครับ ถึงจะสำเร็จผลขึ้นมานะครับ ก็บอกเลยว่าใช้เวลาทั้งหมด 3 เดือน นะครับ ที่ผมพูดมา 3 เดือน นะครับ แต่เดือนแรกๆเนี่ยอาจจะ ติดๆขัดๆหน่อยนะครับ อาจจะยังไม่ไหวในการออกกำลังกาย หรือว่ายังไม่ไหวในการอดอาหารนะครับ พอหลังๆเนี่ยก็เริ่มชินนะก็ทนได้นะครับ แต่ถ้าใครทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยในการทานข้าวเนี่ยผมว่าแนะนำให้ทานข้าวเช้า เป็นปกติก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปเบากลางวัน แล้วก็งดเย็นนะครับ เย็นก็กินฝรั่ง กินกล้วย กินสลัดโรลอะไร หรือว่ากินสลัดผักไปนะครับ โอเคนะครับ หวังว่า วิธีที่ผมบอกไปเนี่ยอาจจะมีคนอยากจะนำไปใช้นะครับ นอกจากจะให้เรามีลูกได้แล้วเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ บอกเลยพุงหายเลย นะครับพุงนี่หายไปเลย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยลดประมาณเกือบ10โล นะเกือบ10โลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการมีลูกแล้วก็เป็นลูกผู้ชายด้วยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่า จะมีประโยชน์ต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ